กลับมาท่านผู้ชมฮะดูเศรษฐกิจสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้มีประธานสภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือคุณชัยชาญเจริญสุขนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ร่วมแถลงตัวเลขส่งออกกับทางกระทรวงพาณิชย์
อืม
ก็พูดถึงเรื่องของเงินบาทที่แข็งค่านะฮะตอนนี้หลุด33บาทไปแล้วนะฮะ1ดอลลาร์ก็ประมาณสัก32บาท69 ประมาณนี้นะฮะ
อืม ครับ
ทางคุณชัยชาญเนี่ยบอกว่าเงินบาทแข็งค่าแล้วก็หลุด33บาทต่อเหรียญสหรัฐ จะส่งผลกระทบต่อภาคส่งออกในไตรมาสที่4ของปีนี้และกระทบค่อนข้างสูงทั้งการต่อรองราคาส่งออกสินค้าและสภาพคล่องจากมูลค่าเงินบาทที่ลดลงกระทบต่อรายได้และกำไรที่ต่ำลงด้วย ซึ่ง การที่ตัวเลขส่งออกใน8เดือนที่ผ่านมาค่อนข้างดีเป็นการซื้อล่วงหน้าแล้วก็ทยอยส่งมอบแต่กว่าจะได้รับชำระเงินค่าสินค้าในเดือนตุลาพฤศจิกายนจากที่เคยคิดไว้ว่ามันน่าจะอยู่ประมาณสัก34บาท35บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ
อืมอืม
ถ้ารับมาช่วงตุลาพฤศจิกาปรากฏว่าตอนนี้มันเหลือ33บาทหรือว่าต่ำกว่านั้นซึ่งในประเทศเราจ่ายค่าวัตถุดิบค่าแรงหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเป็นเงินบาทแต่พอได้เงินบาทมาลดลงก็มีผลกระทบต่อกำไรและสภาพคล่องของธุรกิจในระยะยาวนะฮะหรือการเจรจารอบใหม่เดือนพฤศจิกาธันวานี้เพื่อส่งมอบในปีหน้าเราก็ยังไม่รู้เลยว่าตอนนั้นเงินบาทจะอยู่ที่เท่าไหร่ผู้ส่งออกก็ลังเลว่า จะรับคำสั่งซื้อใหม่ตอนนี้ดีไหมนะฮะมันก็จะส่งผลต่อตัวเลขส่งออกในปลายปีนี้จนถึง ต้นปีหน้าข้ามปีไปเลยนะฮะ ตัวเลขส่งออกของปี 67 เชื่อว่าจะขยายตัวได้ประมาณสัก 2% เพราะว่าความต้องการสินค้ายังคงมีมากและยังเหลือสินค้าส่งออกอย่างต่อเนื่อง ก่อนปลายปีแต่ละประเทศจะเพิ่มสต็อกสินค้านำเข้าเพื่อจำหน่ายในเทศกาลปีใหม่นะครับ แล้วคุณชัยชาญยังบอกนะครับว่าตอนนี้ธุรกิจจะผลิตหรือส่งออกก็ต้องทยอยรับคำสั่งซื้อเนื่องจากแบกภาระต้นทุนสูงหลายด้านทั้งดอกเบี้ยสูงค่าใช้จ่ายประกันความเสี่ยงค่าเงินการแข่งขันที่สูงถ้ารัฐจะปรับขึ้นค่าแรง400บาทอีกจะเป็นการซ้ำเติมธุรกิจ อยากให้ชะลอการปรับค่าแรง400บาทออกไปก่อนเพราะว่าการปรับค่าแรงจะกระทบต่อโครงสร้างต้นทุนที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะสินค้าที่มีมาจิ้นต่ำอย่างเช่นอาหารเกษตรและ SME ที่สภาพคล่องการเงินไม่มากก็ยิ่งกระทบหนักภาคเอกชนยังมองตัวเลขเป็นเหรียญจะโตได้ 2% แต่ในแง่เงินบาทเดิมที่บาทไม่แข็งแบบนี้มองไว้เกิน10ล้านล้านบาทแต่นี้ก็อยู่ที่ว่าหน่วยงานรัฐจะดูแลเรื่องนี้ยังไงบ้างนี่นะ
อืม
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเจ้าของผู้ส่งออกนะฮะเป็นประธานผู้ส่งสินค้าทางเรือ
อืมอืม อืม
ว่าโอ้โห ช่วง8เดือนที่ผ่านมาโอเคเลยดีเลยแต่ว่าของที่ส่งไปในช่วง8เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เงินเนี่ยเขาจะรับในช่วงนี้ตุลาพฤศจิกาแต่พอรับมาเป็นตอนนี้รับมา1ดอลลาร์เงี้ยอ้าวเหลือ32บาทไม่ถึง 33ไม่เหมือนที่คิดไว้ก่อนหน้านี้ว่ามันน่าจะอยู่ที่สัก34
ใช่
35นี่กระทบต่อส่งออกนะครับ
วันนี้คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลังได้พูดถึงเรื่องของ ข้อมูลที่จะให้ทางแบงก์ชาติเนี่ยช่วยลดดอกเบี้ยลงมานะครับก็กางข้อมูลอยู่4ปัจจัย 1 ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ ปัจจุบันเนี่ยไม่อยู่ในกรอบและยังไม่เข้าสู่กรอบเงินเฟ้อที่คาดหวังและไม่มีแนวโน้มเดินเข้าสู่กรอบเงินเฟ้อในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ2อัตราแลกเปลี่ยน เนี่ยซึ่งวันหนึ่งค่าเงินบาทขึ้นไปอยู่ที่36บาทต่อ1ดอลลาร์สหรัฐอีกวันหนึ่งลงมา33บาทนะครับช่องว่างตรงนี้ 10% เราไหวกับสถานการณ์แบบนี้หรือไม่และเงินบาทที่แข็งค่าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งปัจจุบันเราอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับเงินบาทเนี่ยคุณเผ่าภูมิก็บอกว่าก็จะเป็นหนึ่งปัจจัยที่แบงก์ชาติควรจะลดดอกเบี้ยลงมาไหม3เราดูอัตรา การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งปัจจุบันยังต่ำอยู่รัฐบาลจึงต้องเหยียบคันเร่งเพิ่ม นะผ่านนโยบายทางการเงินที่ใส่เงินไปในระบบแสนกว่าล้านบาทและเราก็คาดหวังว่านโยบายการเงินไปในทิศทางเดียวกันและ4ทิศทางนโยบายการเงินในประเทศต่างๆในโลกเคลื่อนที่ไปในทิศทางลดดอกเบี้ยนโยบายแล้วทำไมแบงก์ชาติยังไม่ลด
อืม
ประมาณนี้นะฮะ
อืม
นี่ แล้วก็ คุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังบอกว่าได้นัดหารือกับท่านผู้ว่าเศรษฐพุทธผู้ว่าแบงก์ชาติในสัปดาห์หน้านะครับในสัปดาห์หน้าฮะในภาพใหญ่เรื่องนโยบายอัตราดอกเบี้ยเป็นเรื่องสำคัญกับทุกคนที่ต้องการใช้เงินลงทุนจึงเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องสถานการณ์ค่าเงินบาทที่แข็งค่านะฮะก็ติดตามมาว่าค่าเงินบาทเมื่อวานนี้ถือว่าแข็งค่าที่สุดในรอบ 19 เดือนนะครับ ก็จะไปถกกับท่านผู้ว่าแบงก์ชาติในสัปดาห์หน้าฮะนี่เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม นี่ฮะแล้วก็วันนี้นะฮะทางคุณพิชัยคุณจุลพันธ์คุณเผ่าภูมิวันนี้ก็แถลงหลังจากนายกเป็นประธานในการเปิดตัว Kick Off โอนเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ คุณจุลพันธ์ก็บอกนะครับว่าข้อมูลการโอนเงินวันแรกนะฮะ 3,167,565 คน โอนเงินวันนี้อาจจะล่าช้าเพราะว่าตรงกับวันจ่ายเงินเดือนของข้าราชการ แต่ยืนยันว่าภายในวันนี้ระบบจะทำการโอนเงินให้เสร็จและวันพรุ่งนี้ก็จะดำเนินการต่อไปตามหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขบัตรท้ายที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ ส่วนการตรวจสอบสิทธิ์ก็เป็นไปตามช่องทางที่ได้เตรียมไว้ยืนยันว่ากระบวนการตรวจสอบทั้งแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
นะครับสองก็คือในกลุ่มของยอดทั้งหมดนะครับที่มีการโอนไปในวันนี้นะครับ จำนวน 3,167,565 รายนะครับโอนสำเร็จ เริ่มโอนตอนเที่ยงคืนสำเร็จทั้งสิ้นเนี่ยตอน 7:30 น.นะครับ วันนี้นอกจากการโอนยอดเงินของการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้แล้ว ยังมีการโอนในเรื่องของเงินเดือนข้าราชการด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ช้านิดหนึ่งนะครับก็เสร็จราวๆ 7 โมงเช้านะครับซึ่ง กระบวนการทั้งหมดเป็นไปโดยราบรื่นวันนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ ต้องมีการผูกพร้อมเพย์เนี่ยยังมีบางส่วนนะครับที่ยังตกหล่นก็ขอให้ไปดำเนินการให้เรียบร้อยผ่านทางธนาคารที่ท่านเลือกหรือผ่านทางตู้ ATM นะครับสองก็คือในกลุ่มของผู้ที่ถือ บัตรผู้พิการนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ ในกลุ่มผู้ถือบัตรผู้พิการเนี่ยยังมีอีกราว 90,000 กว่ารายนะครับซึ่งยังมีสถานะต้องไปแก้ไขนะครับเช่นบัตรผู้พิการหมดอายุบัตรผิดพลาดนะครับหรือว่ายังไม่ได้เชื่อมช่องทางในการจ่ายอีกราวหมื่นกว่าคนนะครับรวมทั้งหมด 90,000 กว่านะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะต้องไปประสานทางพม.นะครับเพื่อที่จะแก้ไขในเรื่องของบัตรของท่านในเรื่องของสถานะของท่านให้เรียบร้อยเราจะมีการโอนซ้ำอีก3ครั้งอย่างที่ได้เคยเรียนไปคือวันที่ 22 ตุลาคม 22 พฤศจิกายนและ 22 ธันวาคมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับหากกระบวนการทั้งหมดไม่สามารถดำเนินการได้ครบถ้วนก่อนวันที่ 22 ธันวาคมก็ถือว่าท่าน ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชิญพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มต่างๆที่ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้เนี่ยไปดำเนินการในการดำเนินการในเรื่องของบัญชีดำเนินการในเรื่องของการผูกความเป็นผู้พิการให้เรียบร้อย ก่อนวันที่จะโอนครั้งสุดท้ายด้วยครับ
คือประเด็นสุดท้ายเนี่ยที่คุณจุลพันธ์บอกก็คือว่า
อืม อืม
ผู้ที่ถือบัตรผู้พิการแล้วบัตรหมดอายุ
อืม
ผิดพลาดอะไรก็ตามแต่เนี่ยจนกระทั่งโอนไม่ได้
อืมอืม
กับผู้ที่ ถือบัตรสวัสดิการของรัฐ แล้วไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตร ประชาชน
เออ
คนกลุ่มนี้เนี่ยรัฐบาลเขายังโอนให้ไม่ได้
เออ
ในวันที่กำหนดเอาไว้ช่วงนี้นะฮะ 3-4 วันนี้โอนไม่ได้แล้วเนี่ยจะเหลือเวลาแก้ตัวอีก3ครั้งก็คือวันที่22 ตุลาคมก็จะโอนให้ท่านอีกทีหนึ่ง
อืม
ถ้าท่านยังแก้ไขไม่เสร็จอีกไม่เป็นไรโอนให้อีกทีหนึ่งลองโอนใหม่22 พฤศจิกายน ปรากฏยังแก้ไขไม่ได้อีกหรือว่ายังไม่ไปทำอีก ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งโอนวันที่22 ธันวาคมหลุดจาก22 ธันวาคมโอนไม่ได้แล้วเนี่ยถือว่าท่านคงสละสิทธิ์แล้วล่ะ
อืม
คงไม่เอาละ
ใช่
เงินก้อนนี้ก็กลับคืนไปที่รัฐเหมือนเดิมนะให้สิทธิ์อีก3ครั้งแต่ว่าก็ไปแก้ไขซะให้ถูกต้องนะฮะให้สามารถรับโอนได้
กลุ่มนี้มี 90,000 คนนะ มี 90,000 คนนะที่บัตรมีสถานะต้องแก้ไขบัตรหมดอายุเนี่ยนะครับในรอบนี้รอบวันนี้ 25 26 27 แล้วก็ 30 กันยายนที่เขาจะโอนเงินให้ 10,000 10,000 10,000 เนี่ยนะ4 วันเนี่ยนะครับจะมีอยู่ 90,000 คนที่ไม่ได้ ก็จะรอให้ได้ก็คือ 22 ตุลา 22 พฤศจิกา 22 ธันวานะฮะมีไม่น้อยนะฮะ 90,000 คนเนี่ย
อืม
ก็ติดตามกันวันนี้นักข่าวถามละเอียดฮะถามคุณจุลพันธ์ว่าแล้ว พวกเจ้าหนี้นอกระบบที่มันก็ได้ข่าวว่าลูกหนี้ของมันเนี่ยได้เงิน 10,000 แล้วมันก็ประกบลูกหนี้เลยประกบตามไปที่ตู้ ATM เลยกะว่าพอลูกหนี้ได้เงินหมื่นปุ๊บกดเงินมาจ่ายหนี้มาซะดีๆจะทำยังไง
อืม
คุณจุลพันธ์บอกว่าโอ้เรื่องนี้ก็ต้อง อยู่ในอำนาจการดูแลของกระทรวงมหาดไทยจะประสานไปที่กระทรวงมหาดไทยให้ลงไปดูแลและตรวจสอบไม่ให้เจ้าหนี้มารบกวนเงินของกลุ่มเปราะบาง
โอ้
นักข่าวถามเนี่ยผมว่าแสดงว่ามี
<laughs> มี
นะคือเจ้าหนี้มันก็รู้ว่าลูกหนี้เอาละไอ้นี่ลุงคนนี้ยายคนนี้คุณป้าคนนี้ได้ 10,000 แล้วนะฮะเดี๋ยวป้าออกจากบ้านตามเลยวันนี้ไปอยู่หน้าบ้านเลยพอป้าไปตลาดปุ๊บตามไปเลยป้ากดเลยจ่ายมา อย่างนี้ก็มีนะฮะ และคุณประเสริฐจันทร์รวงทองนะครับรัฐมนตรีDE ก็บอกนะครับ ว่า สำหรับ กลุ่มเปราะบางที่ได้รับเงินหมื่นโปรดระวังในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์คือเตือนกันกว้างๆฮะแต่ไม่ทราบว่าจะไม่สามารถจะเตือนกันในรายละเอียดได้คือไม่รู้เลยนะไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันจะมาไม้ไหน
อืม อืม
เอาเป็นว่าท่านผู้ชมระมัดระวังกลุ่มเปราะบางระมัดระวังกันแล้วกันนะฮะ
อืม
ไม่ว่ามันจะมาไม้ไหนนะฮะทางที่ดีแล้วท่านไปกดที่ธนาคารเองท่านไปตรวจสอบเองเลยนะฮะท่านอย่าไปเชื่ออะไรตามลิงก์เลิงอะไรที่ส่งเข้ามาในมือถือของท่านกันแล้วกัน
เออ
นะฮะอย่างนี้ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ
เออเอ๊ะมันจะมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่บัตรสวัสดิการ ของรัฐเนี่ยหมดอายุก็มีนะอันนี้ต้องไปต่ออายุก่อนฮะบัตรเนี่ยมันมีอายุ2 ปีแล้วต่อก็ได้อีก2 ปี นี่นะฮะ
ก็คึกคักทั่วไทยวันนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมฮะสส ของ พรรคประชาชนนะครับ ในโลกออนไลน์นะครับก็มีการแชร์โพสต์ของนายสิริโรจน์ธนิกุลสสสมุทรสาครเขต2พรรคประชาชนนะฮะ เมื่อวันที่ 19 กันยายนนายคนนี้ได้ใช้ทวิตเตอร์รีทวิตโพสต์ของผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่ง ที่คนนี้เขาเขียนข้อมูลว่าเว็บไซต์รัฐสภาขึ้นว่าพรบสมรสเท่าเทียมพ้นระยะเวลา 90 กษัตริย์ทรงยับยั้งไม่พระราชทานลงมาเท่ากับร่างนี้ถูกวีโต้หน่วงเวลาไปเรียบร้อยถ้าระบบเว็บไซต์ของรัฐสภาไม่ผิดพลาดเท่ากับว่าสภาต้องกลับมาพิจารณาร่างนี้ใหม่และต้องใช้เสียง2ใน3ทั้งหมดของสสบวกสวนะครับซึ่งข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ไม่จริง ไม่เป็นความจริงเพราะกฎหมายนี้ได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วรอเพียงมีผลบังคับใช้เท่านั้นซึ่งก็คือวันที่ 22 มกราคม 2568 นะฮะ สมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้ตามกำหนดเวลานับจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว 120 วันนะฮะก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 22 มกราคม ปี 68 เป็นต้นไป ทวิตเตอร์ของคนคนนี้ไม่เป็นความจริงและที่สำคัญนะฮะก็คือนายวิโรจน์ไป รีทวีตโพสต์นี้และยังมาเขียนแคปชั่นของตัวเองสั้นๆว่าถูกต้องครับร่างกฎหมายต้องกลับเข้าสู่สภาอีกรอบ
นายซีโร่นี่นะ
นายสิริโรจน์เนี่ยดูสิฮะ โพสต์นี้นะครับมีชาวเน็ตเข้าไปถล่มนายสิริโรจน์อย่างหนักนะอย่าเชื่ออะไรโดยไม่มีข้อมูลท่านสสเอามาจากไหนว่าจะกลับสภาเขาผ่านแล้วยินดีกับ LGBTQ นะอีกคนบอกจะปล่อยเฟคนิวเพื่ออะไรกันนะฮะอีกท่านบอกแหกตาก่อนแหกปากรีบงับเฟคนิวส์เป็นสสได้ไงวะพรรคประชาชนพม่า
อืม
พรรคประชาชนพม่าเลยนะอีกท่านหนึ่งบอกอันนี้คือกล่าวร้ายพระมหากษัตริย์เลยนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าฟ้องได้เลยฮะแจ้งความได้เลยนะครับ
อืม
สำหรับนายคนนี้นะฮะนายสิริโรจน์ธนิกุลสสสมุทรสงครามสสสมุทรสาคร ก่อนหน้านี้มีประเด็นถูกวิจารณ์มาแล้วเมื่อถูกแฉว่าไปเคลมผลงานของเอกชนในการติดตั้งนะกาดเร็วหรือว่าราวกั้นอันตรายเพื่อลดอุบัติเหตุในจุดเสี่ยงอันตรายบนถนนเศรษฐกิจหมายเลข 3091 จังหวัดสมุทรสาครตอนนั้นเนี่ยเป็นบริษัทเอกชนเขาทำ
เออ
ไอ้นายคนนี้ไปเคลมเลยว่าตัวเองเป็นคนจัดการ
<laughs>
และวันนี้มันมารีทวีตที่เป็นข้อมูลบิดเบือน fake news และมันยังไปสำทับอีกว่าถูกต้อง ที่ก็เป็น fake news มันยังเสือกไปบอกว่าถูกต้องอีกดูสิฮะ
อืม
ร่างกฎหมายที่ต้องกลับเข้าสู่สภาอีกรอบหนึ่ง
นี่แล้วก็ตอนนี้เนี่ย
โอ้โห
ทวิตนี้เนี่ยนะหรือว่าโพสต์นี้ยังอยู่ใน X อยู่เลยนะจริงอยู่นะว่าคุณสีโรจน์เนี่ยโพสต์เอาไว้เนี่ยตั้งแต่6วันที่แล้ว แต่ว่าสถานการณ์พอมันเปลี่ยนไปแล้วคือสถานการณ์ไม่ได้เปลี่ยนด้วยมันอาจจะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นก็ได้
ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่เมื่อเขาประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเนี่ย คุณโพสต์แบบนี้ไว้ก่อนหน้านี้ก็ต้องไปลบออก
ใช่
ไม่ใช่ปล่อยเอาไว้แบบนี้เพราะมันจะกลายเป็นมันคือเฟคนิวส์แล้วไง
ใช่ ใช่ อันนี้ไปแจ้งความได้นะ ไปแจ้งความได้เลยนะครับว่านายสิริโรจน์ได้รีทวิตของใครก็ไม่รู้แหละนะไอ้คนนั้นแหละ ที่บอกว่ากฎหมายนี้ถูกกษัตริย์วีโต้
อืม อืม
ต้องกลับไปสู่สภาอีกครั้งหนึ่งเพราะครบ90วันแล้วมันยังไม่ครบ90วัน
อืม
นะนี่ฮะ แล้วนายสิริโรจน์ไปบอกว่าถูกต้องครับ ไปการันตีสิ่งที่ไม่ถูกต้องว่าถูกต้องเท่ากับคุณเนี่ยไปปล่อยเฟคนิวส์นะเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะฮะ
เออ ใช่
พี่เต้อาชีวะไปฟ้องเลยฮะ เนี่ยเอาไปฟ้องเลยฟ้องได้เลยนะฮะ เป็นสสภาษาอะไรวะ
อืม
ดูสิฮะงับเฟคนิวเฉยเลย
นี่นะฮะ ก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านผู้ชมฮะ เรื่องพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ย วันนี้ทางคุณไตรสุรีไตรสรณกุลนะฮะโฆษกของกระทรวงมหาดไทยพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็บอกนะครับว่านับตั้งแต่รัฐบาลผลักดันพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือที่รู้จักกันในชื่อของ กฎหมายสมรสเท่าเทียม ทางคุณอนุทินรัฐมนตรีมหาดไทยก็มอบหมายให้กรมการปกครองโดยสำนักบริหารการทะเบียนให้เตรียมการส่วนที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยให้มีความพร้อมให้คู่สมรสที่ประสงค์จะจดทะเบียนตามกฎหมายใหม่ได้รับความสะดวกนะฮะก็ ทางคุณไตรสุรีบอกมท.1 ได้ให้กรมการปกครองเตรียมการต่างๆไว้ตั้งแต่รัฐบาลมีนโยบายผลักดันเรื่องนี้ เมื่อกฎหมายประกาศเมื่อวันที่ 24 กันยายนก็คือเมื่อวานนี้ มีผลบังคับใช้ 23 มกราคม 68 นายทะเบียนณที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตทุกแห่งต้องสามารถให้บริการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมณวันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ฉะนั้นเนี่ย พอประกาศออกมาแบบนี้แล้วท่านผู้ชมฮะ วันที่ 23 มกราคมมันน่าสนใจ ใช่ไหมเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
อืม
24 กันยามีผลอีก 120 วันก็จะตรงกับวันที่ 22 มกรานะฮะก็จะมีผลบังคับใช้ 23 มกราคมต้องพ้น 120 วัน
เออ เออ
120 วันเนี่ยมันคือ 22 มกราพ้น 120 วันก็คือ
ครับ
23 ฉะนั้นเนี่ย
อืม
ในแต่ละสำนักงานเขตที่ว่าการอำเภอวันที่ 23 เนี่ยมกราคมนะจะน่าสนใจ
อืม
ที่จะเป็นการจดทะเบียนสมรสแบบสมรสเท่าเทียม
เออ ก็หมายถึงว่า คุณทอมอาจจะพาคุณดี้ไปจดทะเบียนสมรส
ชายกับชายหญิงกับหญิงไปได้เลย
ชายกับชายหญิงกับหญิงนะฮะได้เลยนะฮะ นี่ แบบนี้ได้เลยฮะผู้หญิงทั้งคู่ก็ได้
ใช่ครับ
นะฮะ ไม่ต้องกลับเข้าไปสู่สภาอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ต้องแล้ว
คือวันนี้เรื่องนี้มันเป็นข่าวเป็นคราวเพราะว่า พรรคประชาชน เขาได้เปิดบัญชี Twitter ใหม่ นะคอยตอบโต้เฟคนิว
คอยตอบโต้ fake news
ใช่ Twitter เขาคือ fact check พรรคประชาชน ประเดิมด้วยการชี้แจงเรื่องอะไรฮะเรื่องที่ คนตามหาสิริกัญญาตันสกุลแกนนำพรรคประเด็นที่ไหมสิริกัญญาเคยบอกว่าจะบวชชีถ้าแจกเงินดิจิทัลสำเร็จ นะครับซึ่งวันนี้เขาถือว่าแจกสำเร็จแล้ว
อืมอืม
นะฮะแล้วไหมสิริกัญญาจะบวชชีไหมนะครับทาง Twitter นี้ก็ประเดิมเลยนะจากกรณีที่มีการร้องเรียนหรือรอดูสิริกัญญาบวชชีในวันนี้เนื่องจากมีการโอนเงินสดให้กับกลุ่มผู้เปราะบางกลุ่มแรกข้อเท็จจริงในกรณีนี้ก็คือสิริกัญญาในเวลานั้นให้สัมภาษณ์ผ่านรายการนะช่องวัน 10 พฤศจิกายนปีที่แล้วกล่าวถึงคำท้าทายในกรณีนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตว่าต้องมาดูกันก่อนค่ะว่าประสบความสำเร็จคืออะไร GDP ตกลงจะเป็นเท่าไหร่ 4.4 4.6 หรือจะเป็น 5% สำหรับเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้อันนี้ถ้าออกมาแล้วโต
อืม
5% ดิฉันบวชชีเลยอ่ะได้นะเดี๋ยวฟังตอนนั้นนะฮะ
อืม
กับพี่น้องประชาชนอยู่ดี
แต่ถ้ามันประสบความสำเร็จเนี่ย มีคุณอดิศรก็จะให้คุณสิริกัญญาไปบวชชีอะไรนะฮะ
ได้เลยค่ะแต่ว่าเราต้องมานั่งคุยกันก่อนว่าประสบความสำเร็จคืออะไรนะ GDP ตกลงจะเป็นเท่าไหร่จะเป็น 4.4 เป็น 4.6 หรือเป็น 5% นะสำหรับเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้อันเนี้ย
ครับ
ถ้ามาถึงแล้ว GDP โต 5% ดิฉันบวชชีมาได้
นี่พูดมา
นี่ฮะทางนี้เขาก็บอกว่าทางแฟกต์เช็คพรรคประชาชนเขาบอกว่าคุณไหมเนี่ย บอกว่าต้องดูที่ GDP ด้วย
เออ
ไม่ใช่ดูว่าแจกปุ๊บฉันก็จะบวชชีเลยไม่ใช่
เออ
ต้องดูตรงนั้นด้วยตัวเลขตรงนั้นด้วยนะครับยังไงก็ตามแต่นะครับวันนี้Facebook
เออ
วันนี้พรรคส้มโกหกอะไรเขาก็ได้โพสต์นะฮะทุกคนคะพรรคส้มเขาเปิด account นี้เพื่อมาแก้ เฟคนิวส์ที่ปั่นจากสสพรรคส้มและด้อมส้มที่โกหกทุกวันหนูเข้าใจถูกต้องไหมคะเอาจริงๆพี่เท้งจ้างหนูก็ได้นะคะหนูตรวจสอบอยู่ทุกวันอยู่แล้ว คือเพจนี้แอดมินก็บอกว่า ไม่ต้องไปเปิด account ใหม่หรอกจ้างเขาเลยเขาสามารถจับ fake news ได้เยอะ
อืม
แล้วก็ fake news ก็มาจากสสของพรรคส้มก็มีด้อมส้มก็มีโกหกกันทุกวันนะฮะนี่ครับ และล่าสุดนะฮะและล่าสุด ทางด้านของ พรรคส้มนะฮะ วันนี้พรรคส้มโกหกอะไรโพสต์ภาพแชทไลน์กลุ่มพรรค สัมภาษณ์และระบุข้อความว่าทุกคนคะกลุ่มไลน์พรรคส้มการทะเลาะกันค่ะ สมาชิกแฉกันว่าเลือกตั้งภายในไม่โปร่งใสบางคนทนไม่ไหวน้อยใจลาออกจากกลุ่มแล้วค่ะนะข้อความในแชทไลน์ก็มีคนคุยกันอยู่ประมาณ 2-3 คนนี่ท่านผู้ชมฮะคนที่หนึ่งบอกว่าอ้าวไหนบอกโปร่งใสตรวจสอบได้ไงครับแล้วนี่ผ่านมาได้ไงคุมน้ำตาลคุมเบาหวานยังไม่ไหวเสือกได้คุมภาคกลางเขาใช้ส้นตีนจิ้มเลือกกันเลยครับ
อืม
บอกคุมน้ำตาลคุมเบาหวานยังไม่ได้แต่ได้คุมภาคกลางคนที่สองบอกใจเย็นพี่คนที่สามบอกขออนุญาตออกจากกลุ่มนะคะหากมีกิจกรรมอะไรที่สร้างสรรค์หรือขอแรงยังเรียกหากันได้เสมอค่ะไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นแต่แค่รู้สึกไม่สะดวกใจเวลาที่ด่ากันเองในพรรคอยากเห็นพรรคประชาชนแข็งแรงกว่านี้นะครับนี่ฮะคือ คนก็ไปคอมเมนต์กันเพียบเลยฮะขนาดด้อมตัวเองยังเม้นใช้ส้นตีนเลือกกันเหรอฮ่าฮ่าฮ่า หมายถึงว่าเลือกอะไรบรรดาแกนนำพรรคภายใน
อ่า
วันสองวันเนี่ย มีด้อมส้มก็บอกว่าคุณใช้ส้นตีนเลือกกันหรือไงถึงได้มาอย่างนี้ได้คุมภาคกลางใครได้คุมภาคกลาง
อืม อืม อืม
คนนั้นน่ะ คนนี้ก็บอกว่าคุมเบาหวานยังไม่ได้เลย
<laughs>
แต่ได้คุมภาคกลาง โอ้
ความจริงแล้วเนี่ยเรื่องภายในของพรรคส้มเกี่ยวกับแบ่งชนชั้นแบ่งระดับเนี่ยมันมีมาตั้งแต่นานมากแล้วนะ
ใช่ ถูกต้อง
ตั้งแต่สมัยเป็นอนาคตใหม่นะ
ใช่ถูกต้อง
แล้วคนที่แบบออกมาเปิดเผยเสร็จแล้วเขาก็ย้ายพรรคไปอะไรอย่างเงี้ย นะมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ นี่นะฮะ